พี่จูนไม่ได้พากย์เป็นลูฟี่จะอยากพากย์เป็นตัวอะไรนะก็เลยลองทายดูซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกลองขอลองพากย์เป็นตัว ได้ไหมครับ อี สะบันยักษ์ หมัดยางยืด มีน้องๆหลานๆถามมานะครับว่าถ้าสมมุติว่าในภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง One Piece เนี่ยถ้าพี่จูนไม่ได้พากย์เป็นลูฟี่จะอยากพากย์เป็นตัวอะไรนะก็เลยลองทายดูซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกว่าพี่จูนอยากพากย์เป็นตัวอะไร ทายถูกไหม พี่จูนอยากพากย์เป็นโซโลครับ อยากจะลองว่าโซโลเนี่ยเมื่อพากย์แล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะแล้วก็มันมันจะไปไหวไหมเราจะต้องเป็นเด็กรู้กาลเทศะสัมมาคารวะโทรไปขออนุญาตเจ้าของเสียงก็คือป๋าไกรวันก่อนนะครับว่าท่านจะอนุญาตไหมถ้าท่านอนุญาตเราจะทำต่อเราจะได้เดินต่อไปได้แต่ถ้าท่านอนุญาตก็ก็ ก็ไปต่อไม่ได้ หมัดยางยืด ไม่รับสายด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าครับป๋าอยู่ไหนครับ
อยู่บนเตียง
โอ้อยู่บนเตียงแล้วมีใครนอนอยู่ข้างๆไหม
มีอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนนี่เดี๋ยวนี้ป๋านอนกับอุลตร้าแมนนอนกับไอ้ตุ๊กตาอะไรพวกนี้นะป๋าจ๋ามีมีเรื่องมีเรื่องรบกวนป๋านิดนึงคืออย่างนี้วันนี้ผมจะทำคอนเทนต์ไอ้ YouTube อ่าเกี่ยวกับเรื่อง One Piece เนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นในลักษณะของแบบเฮ้ยลองพากย์ตัวอื่นบ้างสิหลังจากที่เราพากย์แต่ลูฟี่เนี่ยผมก็เลยแบบจะมาขออนุญาตป๋าว่าลองขอลองพากย์เป็นตัวโซโลหน่อยได้ไหมครับ
อนุมัติ
อะไรนะ ชัด
อนุมัติอนุมัติอนุมัติ
ชัด ชัด อ่าอนุมัติครับผมเสนอเซ็นด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตกเบิก
อนุมัติ อาทิตย์ไปมือมาสามสี่วันก่อนเครียด
เครียดอะไรเครียดอะไร
งานมันชนไอ้นี่ไอ้นี่งานชนนั่นชนไอ้นี่
อ้าว อ่า
งานอะไรแม่งรุ่งริ่งรุ่งริ่ง
โอ้โอ้เหมือนโดนตบหน้างานเยอะนี่โอ้ยของผมนี่แทบไม่มีเลยก็เนี่ยงานชนเขาเรียกว่างานเยอะก็ดีแล้วอ่ะ
งานไม่เยอะ ก็ดี
ป๋าจะได้อย่างนี้
ก็ดีมัน
เด็กๆจะได้แบบเออได้เห็นหน้าค่าตา
มันลุ่งริ่งมันลุ่งริ่งมันลุ่งริ่งมันวิ่งไปวิ่งมา
อ๋อวิ่งไปวิ่งมาหลายที่นะอ้าวป๋าได้ยังไงก็ขออนุญาตนะจ๊ะตรงนี้
โอเคโอเคได้เลย
ขอบพระคุณนะครับป๋ารักษาสุขภาพนะแต่อย่าลืมนะผมติดป๋าหนึ่งมื้อใหญ่ๆ
เออเออเออแล้วเจอกันแล้วเจอกัน
แล้วเกิดแล้วเจอกันนะแล้วนัดกันนะป๋านะ
เออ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 
กราบแทบตักของป๋าครับขอบพระคุณและสวัสดีครับพักผ่อนต่อกับอุลตร้าแมนของป๋าไป
วันดีโชคดีมีชัย
เรียบร้อยเฮ้ย หรือว่าคราวหน้า เราชวนป๋ามา battle กันดี ถ้าป๋าว่าง ไม่รู้จะว่างวะนะ ลองดู ฮะ หมัดยางยืดแม่งยังที่ยังขีดยังขีดบทไม่เสร็จเลยแม่งขีดบทแม่งก็รู้สึกแปลกๆแล้วอะ เออ ไอความรู้สึกแม่งแปลกดีว่ะ อารมณ์แม่งเป็นไงวะ เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ยเจ๋งว่ะ ป๋าป๋า ผมจะพาป๋า เราจะ ลองเป็นโซโลดูสักตอนหนึ่งดูซิมันจะเป็นยังไง จะรอดไม่รอดเอาลองดูไป เดี๋ยวก่อนกูใส่หูผิดไอ้เหี้ย ลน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 มั่ง เอออ่ะ ไป
แค่มัดอ่อนหัดของไอ้หนูนี่เอง
นั่นนะเหรอ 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 หาคิดที่เรียนมาจากตาแก่ของแคว้นวะ
หาคลิปเมื่อกี้มันอะไรเนี่ย มันต่อยนี่ได้ผลกับไคโดด้วยเหรอ
ริวโอ
ริวโอเหรอ
ทำลายอีกฝ่ายจากภายในด้วยฮาคิที่หุ้มเอาไว้ เฮ็ดดอ หลอกมาไงวะเนี่ยอ่ะไป ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ
ทำหน้ายิ้มดีเหลือเกินนะนะครับ
ตรงไหนวะอ๋อทำหน้ายิ้มดีเหลือเกินนะเอาจ้ะไป ทำหน้ายิ้มดีเหลือเกินนะ <laughs> จ้ะ
เอาให้เป็นขี้เถ้าเลยก็ได้นะ Heavenly Fire
วิชาเพลิงจิ้งจอกพาเพลิง วิชาเพลิงจิ้งจอกพาเพลิง
โปรเมเทโอส
โห ท่าของคีเนมอนสุดยอดเลยโซโล ลักจำเอาเนอะ ลักจำเอาเนอะ อย่าประมาทแม้พริบตาเดียวลูฟี่ มีสี่จักรพรรดิสองคนเลยนะ หุ้ยเหนื่อยดีวะเฮีย กระแทกกระทันเหลือเกินพวกคุณ อือหือ พูดเหมือนเดิมเลยนี่หว่า
นะ
เฮ้ย
นั่นเป็นโซโลไอ้ซันจิไอ้เวนหลอนแล้วกู
ไม่ชอบเลยฮะ ไม่ชอบเลยฮะ
อย่าประมาทแม้พริบตาเดียวลูฟี่ มีสี่จักรพรรดิเฮ้ยรัว แม้พริบตาเดียวลูฟี่ มีสี่จักรพรรดิสองคนเลยนะ
นอกจากแกจะมีใครอีกแล้ว ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อย
แกแหละ แกแหละ แก
สนิทกันเหรอเนี่ย
หลบไปให้ไวเลย ไอ้กาก
เออ
นี่จะมาแล้วนะ
เฮ้ย
ย่า
พวกแกทำบ้าอะไรเนี่ย
มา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 
อย่ามาเกะกะกันล่ะมือสังหารคามาโซ วิธีหัวเราะประหลาดแบบนั้นก็ต้องจำได้อยู่แล้ว เฮ้ย เอาใหม่หืยใหม่หืยใหม่ไม่หืยไม่เหมือนเขา เฮ้ย สะบั้นยักษ์ สะบั้นยักษ์ ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยนหรอก วิชาสามดาบ เพลิงโลกันสะบั้นยักษ์ ตื้นไปเหรอ สงสัยต้องปลดปล่อยอีกหน่อยฮะ เห็นมะ
ไอโด
หมดแล้วเว้ย เฮ้ย ฮะ ความรู้สึกแปลกดีเหลือเกินคุณ วิชาสามดาบเพลิงโลกันสะบั้นยักษ์หลังจากที่ ลองพากย์โซโลดูแล้วนะ ให้ป๋าแกพากย์เหมือนเดิมดีกว่า นี่เข้าใจว่าความเหน็ดเหนื่อยของโซโลนี่มันหนักขนาดไหนนะนี่คือเพิ่งพากย์เสร็จดูเสียงดิ ลากแรงๆกดหนักๆต่ำๆกระแทกเน้นๆเพราะว่าแม่งเป็น โซโลมันเป็นลูกผู้ชายตัวจริงอ่ะ คือแบบ แมนแมน แม่งโคตรแมนเอ้าจะว่าง่ายๆคือแมนที่สุดในเรื่องตอนนี้แมนที่สุดในทีมเพราะฉะนั้นต้องหนักต้องแน่นโอ้โหสงสารป๋าเลย ขอบคุณครับป๋าผมไม่เอาละไม่น่าอยากจะลองเลยอ่ะนะให้ป๋าพากย์ต่อไปแล้วก็ ฝาก กราบ พี่ๆน้องๆทุกท่านแฟนๆวันพีซทุกท่านนะครับก็ติดตาม วันพีชต่อไปติดตามโซโลเสียงของป๋าไก่วันต่อไปนะครับแล้วมันยังมีอีกหนึ่งความรู้สึก ก็คือ เกี่ยวกับเสียงของป๋าไก่วันเนี่ย เสียงป๋าแกเท่มากพอเราฟังเราตั้งใจฟัง sound ของโซโลแล้วกับเสียงของป๋าเนี่ย มันมีความ match กันอย่างไม่น่าเชื่อแล้วก็ด้วย ชั่วโมงบินซึ่งสูงล้ำค้ำฟ้าเนี่ย ของป๋าเนี่ยมันทำให้น้ำหนักคำ บางคำบางคำหรือโน้ตบางโน้ตเนี่ยมันมีความเฉพาะตัวมัน unique อย่างที่สุดซึ่งบอกตามตรงว่าลอกเลียนแบบได้ยากมากสุดยอดจริงครับป๋าไก่ของผมหรือว่า ป๋าไก่วันของหลานๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะจ๊ะ เราจะมีคลิปแจ่มๆแจ๋วๆแบบนี้ออกมาแปลกๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ